เห็นกันเต็มสองตา เปิดภาพล่าสุด หนิงปณิตาใช้นามสกุลนี้ เป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยอย่างหนักสำหรับสถานะความสัมพันธ์ของหนิงปณิตากับสามีจินจริน ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เดินทางไปที่ศาลเพื่อนัดไกล่เกลี่ยคู่กรณีในคดีละเมิดเรียกค่าเสียหายจากบุคคลที่สาม แต่อีกฝ่ายกลับเบี้ยวนัด จนสาวหนิงต้องออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจว่าคำขอโทษคงไม่เพียงพอ อยากให้ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายสำนึกในความผิดของตน และต่อจากนี้จะไม่มีการคุยอีกแล้ว ขอให้กฎหมายจัดการ ส่วนเรื่องหย่าขอคุยกับลูกสาวก่อน หากถึงเวลาที่เหมาะสม จะออกมาพูดด้วยตัวเอง ทางด้านเพจข่าวบันเทิงช่องแปดออกมาเปิดเผยถึงประเด็นการหย่าของหนิง จิน โดยบอกว่าทั้งคู่หย่ากันแล้วจริงๆ ซึ่งทางหนิงรู้สึกเครียดและแอบกลัวเหมือนกัน เพราะไม่เคยคิดว่าครอบครัวจะมาถึงจุดนี้ ด้านครอบครัวของจินจารินนั้นไม่อยากให้ทั้งคู่หย่ากัน แต่ตอนนี้น่าจะเริ่มรู้แล้ว ส่วนเรื่องข้อตกลงต่างๆ เรียกว่าหนิงได้แค่เซ็นใบหย่าตามข่าวลือจริงๆ เพราะกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินอื่นๆ อยู่ที่คุณปู่ ต้องรอให้คุณปู่เป็นคนจัดการ งานนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำประเด็นร้อนที่หลายคนสงสัยกันว่า เจ้าตัวเซ็นหรือยังไม่ได้เซ็นใบหย่ากับสามีกันแน่ ซึ่งตอนนี้เห็นชัดว่าตนยังใช้นามสกุลของสามีจินจาริน ส่วนเรื่องราวแท้จริงจะเป็นอย่างไร คงต้องรอฟังจากปากของสาวหนิงกันอีกครั้ง